ครับไป
หลังจากฉีดวัคซีนมา ครบเจ็ดวันนะครับสามารถอาบน้ำได้
เอามา มาตากแดดก่อน ต้องเอาไดเป่าไว้ลูกกลัวไดเปล่า
ไปตากแดดไปลูกไป มันไดเป่าผมแล้วมันนี่ใช่ป่ะนะ
ไดเป่าหมาไงมันจะเบา
เสียงเสียงมันจะดังวื้อ
ครับครับไป
ไป ไปไปวิ่งไปถ้าบอกไปเนี่ยเตรียมกระโจนเลย
นี่นี่ไป ไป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 
ถ้าบอกว่าไปก็คือ
ไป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 
ไปลูกไป
ไปนี่มา
ไปถ้าบอกไปเดี๋ยวเขาพร้อมวิ่งอ่ะ
ไปนี่มา
นี่ครับ นี่ดีกว่า นะ <laughs> น้องเห็นเพื่อนก็อยากจะเล่นนะ อาบน้ำนะครับอาบน้ำตัวหอมเลยครับ
เบาครับเบาครับโอ้เบาๆด้วยนะ
ได้ข่าวว่าวิ่ง
สองกิโล
วิ่งไปไกลเลยใช่ไหม เป็นนักวิ่งใช่ไหมเราอ่ะ ใช่ไหมนักวิ่งของตัวจริงใช่ไหม
มามานี่มามามาตากแดดก่อนลูกมาตากแดดลายๆก่อนเร็ว
ไปตากแดดก่อนไป
มาตากแดดลายๆก่อนเร็วมา
อ่ะนักวิ่งตัวจริง ปลด ปลดโซ่
ขอปลดเชือกได้อิสระหน่อยโอ้โห
ปลดเชือกนะปล่อยวิ่งไปไกลสองกิโล ตามจับกันโอ้โห คือกูอยากวิ่งอ่ะใช่ป่ะ คือจุดหมายเขาไม่รู้ว่าจะเขาจะหาอะไรด้วยเลยนะ
ใช่ครับเขาได้วิ่งอิสระ
ให้วิ่งอิสระไม่รู้แบบ
นี่ถ้าปล่อยอิสระได้โอเคแต่เรากลัวไง
อืม
เรากลัวว่าเขาจะออกไปถนนไปอะไร
เขาจะไปถนนใหญ่เพราะว่ามันชอบวิ่งออกเลนสอง
ใช่ครับ เอาใส่
โอเคครับ
เสื้อเหรอลูกเหรอคะวันนี้น้องจะไปวิ่ง
นะครับตอนนี้วัดตัวนะครับวัดตัวตัดเครื่องแบบครับ
ยายไงหน้าขึ้นหน่อยเขาไลฟ์สดนะคะ
ลายวัดตัวตัดเสื้อนะครับตอนนี้
งานร่วมกตัญญูมาพักที่
พี่ดีมนะนี่ครับ
นายนะคะ
อันนี้พี่หมวยตาม
น้องดีมน้องดีมรีสอร์ท
ช่างตัดเสื้อมาให้นะครับ พี่หมวยตามช่างตัดเสื้อมือหนึ่งของจักราชนี่ครับ
นู่นๆไปตากแดดแล้วด้วย
เอาช่างมือหนึ่งของจักราชมาวัดตัวให้น้องนะครับเพื่อจะทำการ
เคนายจะมีเสื้อใส่แล้ว
ตัดเสื้อ
เราจะไม่วิ่งแบบนี้แล้วนะ
นะ
เราจะมีเสื้อคลุมแล้วนะ
<laughs> จะมีเสื้อใส่ด้วยนี่ อันนี้พี่หมวยตามช่าง มือหนึ่งของจักราชมาเลยนะครับนี่ครับ
น้องเคนจะได้เสื้อใส่แล้ว
อ่า นี่ก็อยากมีเพื่อนนะ น้องก็อยากมีเพื่อน น้องอยากมีเพื่อนเนี่ย อืม น้องก็อยากมีเพื่อน เห็น เห็นพี่เปลี่ยนนายก็อยากจะเล่นด้วยแต่เปลี่ยนนายก็ขู่น้อง วัดเสื้อตัดเสื้อนี่ พี่หมวยตามช่างตัดเสื้อมือหนึ่งมา จับได้ครับเขาไม่นี่เลยครับนั่นแหละครับ ไม่เคยเซลฟี่เซลฟี่ได้เลย
เรามาเซลฟี่ด้วยกัน
อ่า
อ่าอ่าเนื้อเนื้อค่อยๆค่อยๆจับไปค่อยๆจับไป
อ่า
ค่อยๆครับค่อยๆออกมา
ค่อยๆเดี๋ยวข้าว
เขาเจ็บสะโพก มีสะโพกบาดเจ็บอยู่